<laughs> นี่คือการร่ายรำของปีศาจไงล่ะ <laughs> เคยเล่นตั้งแต่สมัยซีซั่นที่เท่าไหร่ไม่รู้ ซีซั่นที่ยังไม่มี rank Commander เลย การกลับมาเล่นครั้งนี้ <laughs> โอ้โหเจอ <laughs> ลำไม่เป็นมาเจอกันวะเนี่ย <laughs> เอากูไม่ลำแม่งแล้วสัตว์มาเลย <laughs> ลำไม่เป็นอะกูขอโทษกูลำไม่เป็น เหี้ย <laughs> เล่นอย่างยากเลย ช่วยกูด้วย ใครบอกกูลำไม่เป็นอะกู <laughs> มันเล่นยากเหลือเกินกูเห็นคนถ่ายลง TikTok มันเล่นเก่งจังวะ โอ้มันควบคุมทางยากมากเลย เอากูกลัวที่ไหนนะฮะ กูกลัวที่ไหนอ่ะ เฮ้ยเพื่อนพูดเล่นดอก แค่นี้ทำเป็นน้อยใจอยู่เวนเอ้ย ไม่ไงการไล่ลำของปีศาจเจอไปหนึ่งสเต็ป ไม่อยากจะโม้ ต้องเน้นลุมไม่งั้นไม่ไหว <laughs> นี่มันเป็นคอนเทนต์ไง ใน TikTok ใน YouTube อะไรมีแต่คนเล่นฟอรินเก่งๆใช่ไหมที่เอาลงนี่ มันเป็นคอนเทนต์เล่นกากแล้วเอาลงไง เห็นปะ ไม่อัจฉริยะคิดไม่ได้หรอก เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่ <laughs> วิลาช่วยกูด้วย นิดเดียวโอ้โหเพื่อนขอโทษกูเลย เอ้ยกูก็ได้อยู่นี่หว่า มาเพื่อนกูนำเอง อิกกี้เหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ยเลือดป้อมยังเหลือเต็มเลยไอ้สัตว์ ว่าเป็นเคลียร์คีปดีจังเลยวะ เยดโดเยดโด กูทำได้ไงเนี่ยมาดิ มาดิเยดโดกูเก่งขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห ในเมื่อกูลำไม่ได้กูก็แทงแม่งเลยละกันนี่ <laughs> กูลำไม่ได้กูก็แทงแม่งเลยละกัน โอ้โห กูไม่อยากจะพากช็อตนี้ โอ้โหเฮ้ยมันสนุกเว้ยเฮ้ยมันเล่นสนุกเว้ยมันฟุบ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 แล้วมันวู้ เย้ มันเย้มากเลยนะทุกคนมันสนุกมากเลยเอ้ยมึงก็รอคลิปหน่อยสิวะเพื่อน โอ้โห นะฮะเป็นไงกูบอกแล้วกูสายแทงโดฮู้ ฮู้ กูลำไม่ได้กูก็แทงแก้เขินแม่งเลยละกัน เดี๋ยวลำกับคลิปด้วย เออสวย <laughs> ลำไม่ได้กูก็แทงแม่งเลยละกัน ปรูยี่ยี่ปี ดูสิมึงจะลำกูยังไงให้เข้าฮะฟลเรน ฟลเรนในเรา เมื่อคุณหยิบฟลเรนติโนมาแล้วคุณเล่นไม่เป็น โอ้โห เป็นลิงแล้วกู เฮ้ยกูเห็นในคลิป TikTok เห็นในคลิป TikTok เท่ๆ15 15 TikTok ไม่เอาดีกว่า โอ้โหแม่งเอ้ย แม่งเอ้ย โอ้ ลำไม่ได้กูก็ แทงแก้เขินแม่งเลยละกัน กูลำไม่ได้กูก็แทงแก้เขินแม่งเลยแล้วอะไรเป็นอะไรกูมั่วไปหมดแล้วตอนนี้ ไม่รู้เมื่อกี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกูกดมั่วไปเลย โอ้ยเหี้ยขนาดกับคลิปกูยังลำไม่ได้เลย เชี่ยเอ้ย โอ้ยเยอะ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 ลูกเยอะอลิสแม่งไม่เล่นด้วยถอยถอยลูกถอย เฮ้ยเยอะแม่งเล่นอย่างยากเลย ทำไมกูดูเขาเล่นแล้วมันง่ายอย่างเลยวะ ไม่ง อ้าว อ้าวไอสัตว์ โอ้ยเหี้ยกูทำไมกูไปไม่ถึงดอกไม้สักทีวะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าคุณเล่นโฟเรนไม่เป็นกรุณามึงอย่าหยิบมาเล่นอีก